สวัสดีครับ จริงๆ ผมคิดว่าทุกคนพอฟังเรื่องของ bicep เนี่ยคงเริ่มมีคำถามแล้วว่า เอ๊ะ ณ ปัจจุบันเนี่ย evidence ทั้งหมดเนี่ย bicep SCR หรือ bicep augmentation อะไรพวกเนี้ย ได้ผลดีมากน้อยแค่ไหน ขอสไลด์ด้วยครับ ครับ คือเมื่อกี้อย่างที่อาจารย์ชนะการนำเสนอเคสแรกก็เห็นไหมทำแล้วดีมากเลย แล้วเราจะเลือกยังไงว่าเมื่อไหร่ เราจะเลือกทำ bicep SCR หรือ bicep augmented repair หรือไม่เราจะ shift ไปทำreverse หรือเป็น partial repair นะครับผมคิดว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่พวกเราคงสงสัย ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราไป review literature เนี่ยที่เกี่ยวกับ bicep SCR หรือ bicep augmented repair เปรียบเทียบกับ cuff repair เนี่ย มันมี 3 รายละเอียดซึ่งเราจะต้องพิจารณาในแต่ละ paper นะครับ อย่างอันแรกก็คือเรื่อง cuff เนี่ยใน study นั้นๆเนี่ยที่เขาเปรียบเทียบกันเนี่ยเขา study ในกลุ่ม repairable หรือ irreparable นะครับ เพราะว่าถ้า study ในกลุ่ม repairable ผลมันก็ย่อมที่จะดีกว่าใช่ไหม อันที่สองคือ bicep อันนั้นเนี่ยทำแบบไหนเป็น augmented repair หรือ SCR มันคืออะไร augmented repair หมายความว่า สามารถที่จะ repair cuff ได้เกือบหมด แล้วมี residual gap ไม่เยอะนะครับ residual gap ที่ไม่เยอะนั้นเนี่ยเรา augmented ด้วย bicep อาจจะเป็น vertical หรือ horizontal ก็ได้ horizontal เป็น interposition อีกอันหนึงคือถ้าเป็น SCR เลยเนี่ยคือว่า gap residual gap มันใหญ่มากนะครับ ไม่สามารถที่จะ cover ได้นะครับ แล้วก็เอา bicep เนี่ยมา เย็บระหว่าง glenoid กับ humerus ก็เป็น concept ของ SCR ไม่ว่าเป็น single strand double strand เป็น box shape หรือ V shape นะครับ triple strand เป็น snake แล้วก็ quad strand เป็น W shape อีกปัจจัยหนึ่งเนี่ยใน study ต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยที่ไปเปรียบเทียบกับ bicep procedure เนี่ย cuff เนี่ยเขา repair แบบไหนนะครับ เป็น complete หรือ partial repair นะครับ ถ้าเป็น complete repair ก็เช่นพยายามที่จะเย็บโดย medial row อาจจะเป็น single row แล้วก็เป็น medialization ทำ margin convergence หรือ interval slide อะไรก็แล้วแต่เพื่อที่จะเย็บ cuff ให้หมด ในกรณีที่เป็น partial repair คือ residual gap มันใหญ่มากไม่สามารถที่จะเย็บได้แน่นอน เขาก็เน้นเฉพาะเย็บทางด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ ก็จะมี gap ค่อนข้างเยอะนะครับ นั้นจากที่อาจารย์พนเกตจะอาจารย์ดนัยเทพนำเสนอ paper ต่างๆเนี่ย ถ้าเราไปดูในรายละเอียดใน paper ปัจจุบันเนี่ยมันจะแบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มหนึ่งที่ study ใน massive repairable ซึ่งจะเปรียบเทียบระหว่าง bicep augmented repair กับ complete กับ cuff repair โดยไม่ augment อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย study ใน massive irreparable กลุ่มนี้จะเปรียบเทียบระหว่าง SCR หรือ augmented กับ partial repair เรามาดูนะครับไอ้กลุ่มแรกนะ partial massive repairable มี study ตั้งแต่ยงกลิงแต่ปี 2008 ไล่มาจนถึงปี 2022 เนี่ย สรุปได้ว่า functional outcome ของการ repair ด้วย augment ด้วย bicep เนี่ย ได้ผลดีกว่าไม่ augment หรืออย่างมากอย่างแย่สุดคือเท่ากันนะครับ ส่วน integrity เนี่ยชัดเจนว่าดีกว่าการไม่ augment ด้วย bicep นะครับ นอกจากนี้มี systemic reviews นะครับพบว่าหลังจากที่ augment ด้วย bicep เนี่ย cuff integrity เนี่ยสูงถึง 82%นะครับ ในส่วนของ massive irreparable นะครับ อันนี้มี study ค่อนข้างเยอะนะครับ เปรียบเทียบระหว่าง SCR กับ partial repair ผลเนี่ยปรากฏว่าไม่ว่า functional outcome กับ integrity ของมันเนี่ยไม่ต่างกับ partial repair เลยนะครับ systematic review ก็พบว่ากลุ่มที่พยายาม augmented ด้วย bicep SCR อะไรก็แล้วแต่ retear rate สูงมากนะครับ 21-66%ดังนั้นเราจะเห็นว่าไอ้ massive irreparable เนี่ยเราพยายามไปทำ bicep augment bicep SCR เนี่ยไม่มีประโยชน์นะครับ แม้ว่ามี2 study ของ Park กับ Kawashima เนี่ยจะบอกว่า functional outcome integrity ดีกว่า partial repair แต่มันไม่มีความแตกต่างทางสถิตินะครับ จึงสรุปในที่ผมคิดก็คือว่าถ้าเป็น massive irreparable เนี่ยอย่าไปทำเลยเสียเวลาทำ partial ดีกว่านะครับ ถ้า massive irreparable เนี่ยโอเคทำอย่างน้อยคือ integrity เนี่ยมันดีกว่าไม่ augment แน่นอนนะครับ อย่างเช่นเคสนี้สมมติเราก่อนผ่าเราเห็นอยู่แล้วว่าคนไข้เป็น true pseudoparalysis เป็น chronic pseudoparalysis นะครับ negative injection ไม่มี stiffness แล้วยกน้อยกว่า 20 องศานะครับ เอ็กซเรย์เห็นเป็น Hamada stage 3 คือมี acetabularization แล้วนะครับ fatty degeneration stage 4 muscle retraction stage 3 แล้วก็ atrophy stage 3 เข้าไปเห็น poor quality กลุ่มพวกนี้อย่าไปทำเลยเสียเวลานะครับ แม้แต่ SCR ด้วย fascia lata เองก็แทบจะลากเลือดเหมือนกันเคสเหล่านี้ result ก็ไม่ค่อยดี retear rate สูงนะครับ ดังนั้นจึงสรุปก็คือว่าการทำ biceps ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ควรจะทำใน repairable คำว่า repairable อย่างเคสของอาจารย์ชนะการนะครับผมคิดว่าอาจารย์ประวัติของอาจารย์ค่อนข้างดีมากก็คือว่าเราต้อง detect ก่อนว่า true pseudoparalysis คืออะไร แล้วเราคิดว่า repairable เนี่ยเราสามารถ convert pseudoparalysis ได้ อันแรกคือระยะเวลาเคสของอาจารย์ชนะการเนี่ยคือ pseudoparalysis ไม่เกิน 3 เดือน แล้วก็ elevation 60 องศา อันนั้นสองอันเนี้ยบอกเราว่าเอ๊ะอย่างเงี้ย repairable และโอกาสที่จะ convert to pseudoparalysis ได้นะครับ